สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สารคดี T-POP รายการที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักกับศิลปิน T-POP มากยิ่งขึ้น และสำหรับวันนี้ครับ เราจะพาทุกท่านมาดูจุดเริ่มต้นของวง โฟร์อีฟ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.
ณ ตอนนี้คงต้องบอกว่า เกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติไทยที่กำลังมาแรงที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นพวกเขาเหล่านี้ นั่นก็คือ เจ็ดสาววง โฟร์อีฟ ที่ล่าสุดเพิ่งปล่อยเพลง Boutchya ที่เป็นภาษาอังกฤษล้วนออกมา เพื่อตีตลาดอินเตอร์ให้แฟนๆได้ว้าวกันจนขนลุกขนพอง เพราะนอกจากเพลงจะดีแล้ว เอ็ม วี เองก็ทำออกมาได้ดีมากๆเช่นกัน โปรดักชั่นจัดใหญ่จัดเต็มใส่สุดในทุกทาง ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ภาพที่เราจะเห็นกันได้บ่อยๆในวงการเพลงของบ้านเรา
Don't want all my time to be about ya.
และในวันนี้ครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า โฟร์อีฟ เป็นใคร หรือเพิ่งได้มาติดตามสาวๆวง โฟร์อีฟ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนไปดูที่มาที่ไปของพวกเธอกัน ว่า โฟร์อีฟ มาจากไหน และรวมตัวกันได้อย่างไร กว่าจะมามีคนรู้จักและรักพวกเธอเยอะแยะมากมายขนาดนี้ ถ้าพร้อมกันแล้ว มาเริ่มกันเลยครับ โฟร์อีฟ มีจุดเริ่มต้นมาจากรายการ โฟร์อีฟ Girl Group Star ที่ออกอากาศในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งจริงๆแล้วรายการมี plan จะออกอากาศตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จึงได้มีการเปิดออดิชั่นตั้งแต่ในปีนั้น โดยเป็นการเฟ้นหาเด็กสาวจากทั่วประเทศนับพันคน เพื่อคัดเลือกเพียง ยี่สิบ คนเท่านั้นเข้าในรายการ แต่หลังจากมีการออดิชั่นเสร็จสิ้นไป ดูเหมือนว่าทางรายการจะยังเฟ้นหาเด็กสาวที่ตรงตามคุณลักษณะได้ไม่ครบ ยี่สิบ คน ประกอบกับสถานการณ์โควิด จึงทำให้รายการต้องเลื่อนมาออกอากาศในปี สองพันยี่สิบ และมีการเฟ้นหาและออดิชั่นเพิ่มเติม จนได้เด็กสาวที่เปี่ยมไปด้วยความฝันทั้ง ยี่สิบ คนเข้าสู่รายการ โดยรายการได้ออกอากาศสัปดาห์แรกในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ และสิ้นสุดการออกอากาศเทปสุดท้ายในวันที่ ห้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบ รวมระยะเวลาออกอากาศแล้วเกือบๆ สาม เดือนด้วยกัน ที่แฟนๆได้เห็นพัฒนาการของน้องๆ และถึงแม้ว่ารายการจะออกอากาศเพียงเกือบๆ สาม เดือน แต่ระยะเวลาที่ต้องถ่ายทำจริงๆนั้นใช้เวลานานกว่า สิบ เดือนด้วยกัน โดยตลอดทั้ง สิบ เดือน น้องๆต้องฝึกซ้อมทั้งร้อง เต้น และแรป พร้อมกับแบกรับความกดดันไว้มากมาย จากโจทย์เพลงต่างๆที่ได้รับมาในแต่ละสัปดาห์ และหากนับรวมเวลาตั้งแต่ออดิชั่นรอบแรกในปี สองพันสิบเก้า เข้าไปด้วยแล้ว พบว่าน้องๆบางคนต้องใช้เวลากับรายการนี้รวมแล้วเกือบๆ สอง ปีด้วยกัน กว่าจะได้เดบิวต์ในนาม โฟร์อีฟ
ส่งเสียงดังอีกหนึ่งที
และหากพูดถึงรายการ โฟร์ อีฟ Girl Group Star กันแบบไม่อวยแล้ว คงต้องบอกกันตามตรงว่า รายการนี้ไม่ได้เป็นรายการที่เป็นกระแสและเป็นที่พูดถึงในวงกว้างมากนัก ณตอนออกอากาศ หากเทียบกับรายการอื่นๆในช่องเดียวกัน เช่น The Rapper I Can See Your Voice Thailand หรือร้องข้ามกำแพงที่ถือว่ามาแรงมากในปีนั้น แต่หากพูดถึงคุณภาพของรายการแล้วล่ะก็ รายการ โฟร์ อีฟ Girl Group Star ถือได้ว่าเป็นรายการที่มีคุณภาพมากๆรายการหนึ่งของช่อง Workpoint เลยทีเดียว โดยรูปแบบการแข่งขันในรายการนั้น เป็นรูปแบบของรายการ Survival หรือพูดง่ายๆก็คือมีการคัดคนออก ทำให้กว่าจะมีวันนี้นั้นน้องๆต้องผ่านประสบการณ์ต่างๆมาแล้วมากมาย บางคนเกือบต้องออกจากรายการ แต่ก็กลับมาได้จากรอบแก้ตัว
น้องฝ้ายค่ะ
น้องฝ้ายจะได้เข้ารอบต่อไปและอยู่กับทีมเสือน้องฝ้ายเชิญครับผม
หลายคนต้องเสียน้ำตาจากการเห็นเพื่อนๆตกรอบ
เป็นไงบ้างคะตอนนี้น้องๆรู้สึกยังไงอะ
ดีใจแต่ก็เศร้าอะ
ก็ไม่อยากให้เพื่อนออกแบบไปอยู่รอบแก้ตัวค่ะ
แบบน้องเขาเก่งกันมากเลยอะแล้วแบบแล้วหนูก็ไม่อยากให้น้องเขาไปด้วยอะแบบไม่รู้ว่ามัน
สับสนอยู่ใช่ไหมคะ
หรือบ้างก็เสียน้ำตาจากความกดดัน
พี่รู้ว่าก่อนหน้าที่จะขึ้นเวทีมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า พี่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าแฮนนาก็ยังสามารถที่จะเอาความทุกข์ตรงนั้นออกไปได้นะคะ ตอนระหว่างโชว์
เกิดอะไรขึ้นครับน้องแอนนา
เครียดเฉยๆค่ะเพราะว่าวันซ้อมจริงหนูตกเก้าอี้ด้วยไงก็เลยแบบกลัววันจริงเราทำไม่ได้ แล้วก็แบบนั่นแหละมันมีหลายๆหลายๆอย่างเข้ามาในหัวแบบไม่อยากพูดค่ะ
หรือแม้แต่เสียน้ำตาแห่งความประทับใจ
เมื่อกี้พอแบบว่า ฟังคอมเมนต์แล้ว
อ้าวอีกแล้ว
เห็นว่าทุกๆคนเป็นตัวเองแล้วเขาก็สามารถทำสิ่งที่เขาอยากจะทำออกมาได้อย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณจริงๆที่เห็นความสามารถของทุกๆคนในทีม แล้วก็ดีใจจริงๆที่อยู่ทีมฟอกค่ะ
เย้ทุกคนคือซ้อมกันมาด้วยกันหนักมากใช้เวลาด้วยกันหนักมากนะครับ และทุกคนก็พัฒนาไปพร้อมๆกัน
และเมื่อรายการเดินทางมาจนถึงสัปดาห์สุดท้าย ที่จะประกาศว่าใครจะเป็นผู้ชนะได้เดบิวต์ในนาม โฟร์ อีฟ รายการได้แบ่งการคัดเลือกออกเป็นสองรูปแบบ ซึ่งก็คือ แบบที่หนึ่ง ผู้ชนะจากการคัดเลือกของกรรมการจำนวน สี่ คน ดังนี้
น้องอา น้องตามน้องไม้น้องเฮน่า
แบบที่สอง ผู้ชนะจากผลโหวตสูงสุดจากผู้ชมจำนวน สี่ คน ดังนี้
น้องไม้ น้องไฟ น้องจอริน น้องพัช
จะเห็นได้ว่าเดิมทีนั้นจำนวนผู้ชนะถูกวางไว้ถึง แปด คน แต่เนื่องจากน้องมายเป็นผู้ชนะที่ควบทั้งผลโหวตสูงสุดและถูกเลือกจากคณะกรรมการ
น้องไม้ น้องไม้
ทำให้จำนวนผู้ชนะมีเพียง เจ็ด คนที่ได้เดบิวต์อย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้ หลังจบจากรายการไปได้ไม่ถึง สาม เดือน โฟร์อีฟ ก็ได้ปล่อยซิงเกิลเดบิวต์ออกมาในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ ในเพลง อูลาลา
Ooh la la, ooh la la, hey, ooh la la la. Ooh la la, ooh la la, hey, ooh la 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 la.
ซึ่งหลังจากปล่อยเพลงเดบิวต์ออกมา โฟร์อีฟ ก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นทันที จากทั้งงานโปรดักชั่น เอ็ม วี ความสามารถ คาแรคเตอร์ที่แตกต่าง รวมไปถึงความมีเสน่ห์และความธรรมชาติ ที่ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ และนับตั้งแต่นั้นมา โฟร์อีฟ ก็มักจะถูกพูดถึงในฐานะผู้ยกระดับ และผู้จุดกระแสให้วงการ T-Pop ในศิลปินประเภทกรุ๊ปให้กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง และหากนับรวมเวลาตั้งแต่ โฟร์อีฟ ได้เดบิวต์จนถึงตอนนี้ วง โฟร์อีฟ มีอายุวงเพียงราวๆ หนึ่งปีเจ็ดเดือนเท่านั้น นับว่าเป็นกลุ่มศิลปินที่เติบโต และมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับที่มาที่ไปคร่าวๆของวง โฟร์อีฟ เกิร์ลกรุ๊ปที่เริ่มต้นจากรายการนอกกระแส มีแฟนคลับเพียงกลุ่มเล็กๆ จนกลายมาเป็นวงที่มีฐานแฟนคลับมากมาย และหากใครไม่เคยรู้จัก ไม่เคยฟังเพลงของ โฟร์อีฟ แนะนำให้ลองไปเลือกฟังกันดูครับ น้องมีเพลงมากมายหลากหลายแนว รวมแล้วปัจจุบันมีถึง สิบห้า เพลงด้วยกัน รับรองว่าต้องมีสักเพลงที่โดนใจในแบบของคุณอย่างแน่นอน แต่หากจะให้ทางเราแนะนำแล้ว เราขอแนะนำสามเพลงนี้ครับ โดยส่วนตัวแล้ว ผมชอบ สาม เพลงนี้มากๆ นั่นก็คือเพลง No One
You know it, boy, I'ma give you my world. Say the word and I'll be your girl. Don't need no ice, diamonds, pearls.
วันแรกของวันที่เหลือ
ให้วันนี้เป็นวันแรกของวันที่เหลือ ที่เราจะใช้มันไปด้วยกันเพื่อจะมาฉันไว้นานเท่านั้นเธอจะได้เห็นด้วยตาทุกสิ่งที่ฉัน
และเพลง Nobody Perfect
Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตาย alright
เอาล่ะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติมที่ทางเราตกหล่นไปก็ได้ และครั้งหน้าหากมีใครสนใจ เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับน้องๆเพิ่มมากขึ้นกันแบบรายบุคคล สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมกันจนถึงตอนนี้ครับ สวัสดีครับ
I'm tired of thinking about ya. I'm tired of dreaming about ya. Don't want all my time just to be about about ya.